สวัสดีครับ จาก SB Motor นะครับ วันนี้พามาดูรถแทรกเตอร์นะครับ เข้ามาใหม่อีกคันนะครับตัวนี้เป็นโคมัตสุนะครับ ดี หกสิบ ขีดหก นะครับ ดี หกสิบ ขีดหก โคมัตสุนะครับ เป็นแทรกเตอร์ขนาด ไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ที่เห็นอยู่น้ำหนักอยู่ที่ สิบเจ็ด ตันนะครับ ตัวนี้ สิบเจ็ด ตัน ดี หกสิบ ขีดหก โคมัตสุนะครับ ตัวนี้ เดินได้ปกตินะครับติดเครื่องใบมีดยกได้นะครับ ใบมีดสภาพสวย ไม่ผุไม่มี ดามมานะครับ ตัวนี้หลังคาเป็นหลังคาโครงเหล็กเฉยๆนะครับไม่มีเก๋งนะครับ เป็นโคมัตสีเอ่อโคมัตสุ ดี หกสิบ ขีดหก ตัวนี้ ขนาดความกว้างใบมีดนะครับสี่เมตรนะครับ ใบมีดตัวดันนะครับสี่เมตร ความกว้างของแท็กนะครับแท็กตะขาบนะครับด้านในนะครับสามเมตรนะครับ ความกว้างของแท็กสามเมตรความกว้างใบมีดสี่เมตรนะครับรถสูงความสูงนะครับจากพื้นถึงหลังคานี่สามเมตรนะครับ ความสูงสามเมตรแล้วก็ใบมีดนี้สูงหนึ่งเมตรนะครับ ความสูงของใบมีดที่ดันนี้นะครับที่ยกอยู่ครับ ตัว อาร์มนะครับตัวอาร์มตัวกระบอกยกตัวช่วงล่าง สภาพยังดีอยู่นะครับที่เห็นอยู่นี้คือทำสีทาสีกันสนิมใส่นะครับ สีจะดูใหม่หน่อยก็คือทากันสนิมไว้แต่สภาพไม่ผุนะครับ roller ครบหมดนะครับ roller นี่เจ็ดลูก สองด้านครบหมดนะครับ ดู body ด้านบน ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับ เครื่องยนต์หกสูบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงเครื่องยนต์หกสูบทำงานที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ รหัสเครื่องเป็น เอ็น เอช สองสองศูนย์ ซี ไอ นะครับเป็นเครื่องของโคมัตสุนะครับเครื่องเดิมเลย อ่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมเลยแล้วก็เดี๋ยวผมซูมท่อไอเสียว่าเครื่องนี้ควันอ่าเครื่องหลวมไหมนะครับนี่นะฮะตอนนี้ติดเครื่องอยู่เร่งเครื่องนะครับ ไอเสียมีเล็กน้อยนะครับไม่เยอะนะครับเครื่องไม่หลวม ตัวนี้น้ำไม่ดันนะครับ ต้องมีบ้างนะครับไอเสียเพราะว่ารถใช้งานนะครับ รถใช้งานมาเป็นรถเก่านะครับ อ่านี่ให้ดูท่อไอเสียนะครับควันไหมไม่ไม่ควันนะครับอันนี้คือเดินทำงานอยู่นะครับ ตัวนี้มีห้าเกียร์เดินหน้าแล้วก็สี่เกียร์ถอยหลังนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดูนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดูปกติใบแท็กครบหมดนะครับใบแท็กตัวเดินครบทุกใบนะครับ แล้วก็มีสันขอบยังเต็มอยู่นะครับ ตัวนี้สภาพการใช้งานใช้น้อยนะครับเป็นรถเก่าจอด เป็นรถเก่าจอด สี่เกียร์ถอยหลังนะครับ ระบบเลี้ยวทำงานได้ปกตินะครับ roller sprocket เดี๋ยวตอนท้ายนะครับผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับตอนนี้เสียงใกล้รถเสียงดังนะครับก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูช่วงล่างให้ดูเครื่องนะครับว่าเครื่องเยิ้มไหมช่วงล่างเยิ้มไหมนะครับเดี๋ยวถ่าย วิดีโอให้ดูอีกตอนหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเครื่องหกสูบฝาบางนะครับเครื่องโคมัตสุฝาบาง อ่าเลี้ยว ให้ดูเลยนะครับเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ๆนะครับสิบเจ็ดตันเลยนะครับเนี่ย สิบเจ็ดตันกว่าเลย ตัวนี้ด้านหลัง ตัวนี้พี่เบิ้มเลยนะครับโคมัตสุ ตัวนี้รถจอดอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับอำเภอเมืองใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ครับเข้ามาดูได้เลยอยู่อำเภอเมืองเลยนะครับ โทรมาหรือหรือโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์วิดีโอใต้วิดีโอด้านล่างแล้วก็ หรือฝากข้อความ คำถามไว้ใต้วิดีโอนี้ช่องนี้ได้นะครับ หรือผ่าน ไลน์ ไอ ดี ก็อยู่ใต้ ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับก็โทรมาสอบถามได้นี่นะครับช่วงล่างเดี๋ยวตอนท้ายผมถ่ายให้ดู เครื่องเป็นยังไงนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นการทำงาน ให้ดูนะครับว่าเสียงเครื่องการทำงานระบบเลี้ยวระบบยกเป็นยังไงนะครับ อ่า ฟังเสียงเครื่องอ่า โคมัตสุ ดี หกสิบขีดหก หกสูบนะครับตัวนี้เครื่องยนต์หกสูบ โอเคครับจ้า
ส่วนตัวเครื่องนะครับ อ่า นี่ผมถ่ายให้ดู สภาพเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ไดชาร์จนะครับ เกน้ำมันเครื่อง อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เกวัดน้ำมันนะครับ อ่า ตัวนี้ มีน้ำมันปกตินะครับ อ่า น้ำมันเครื่องยังไม่ขาดนะครับ ตัวนี้ สภาพเครื่อง อ่า ให้ดูเลยนะครับ นี่ติดเครื่อง เพิ่งจอดนะครับ นี่หกสูบ โอ้ ตัวนี้ฝาหนานะครับ ต้องขออภัย เมื่อสักครู่บอกฝาบางไป ตัวนี้ฝาหนา ตัวนี้ส่วนของห้องขับนะครับ ตัวนี้รหัสเพจนะครับ ดี หกสิบ หก นะครับ แผ่นเพจยังอยู่ครบ ตัวบังคับ control ครบหมดนะครับ ทั้ง ระบบเลี้ยวบังคับใบมีดนะครับ ตัวนี้ เควัดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นช่วงล่างนะครับ ตัวนี้เฟือง sprocket เฟือง sprocket นะครับ ตัวนี้ ยังหนาอยู่นะครับ ยังไม่แหลมนะครับ ยังหนาอยู่ แล้วก็ตัวด้านบนนะครับ ลิงก์นะครับ ลิงก์โซ่เต็มอยู่นะครับนี่สังเกต ลิงก์โซ่ยังเต็มนะครับ ยังเต็มบางนะครับ ยังไม่เห็นบูทนะครับ ยังหนาอยู่นะครับ เป็นแบบนี้หมดทุก ทุกข้อนะครับนี่ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับของเครื่องนะครับ มีหม้อพักท่อไอเสียนะครับ เข้าที่ฝาสูบนะครับ เครื่องสามตอนนะครับหกสูบ ส่วนนี้แกนไฮดรอลิกนะครับ ยังใสอยู่นะครับ แกนไฮดรอลิกไม่เป็นรอย ไม่เป็นรอยขนแมวนะครับ ใสอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ใบมีดนะครับ ใบมีดตัวดันนะครับ ยังเต็มอยู่นะครับ ใบมีดใหญ่ ใบมีดใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ยังเหล็กเต็มหนาอยู่นะครับ